สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 13 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 2:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมัน1เกมซึ่ง1เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีผลคือเชลซีบุกไปชนะด้วยสกอร์0-2ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเชลซีกับทีมเยือนอย่างปอร์โต้นะครับทางเจ้าบ้านเชลซีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 100% เต็มเสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเชลซีนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางคริสตัลพาเลซผลคือชนะมาด้วยสกอร์1-4ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านเชลซีนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมอที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 16.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างปอร์โต้นะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนปอร์โต้นะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางทอนเดล่าผลคือชนะมาด้วยสกอร์0-2ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างปอร์โต้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมอที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมเนื่องด้วยในนัดแรกนั้นเชลซีสามารถบุกไปชนะทางปอร์โต้ได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์0-2 วันนี้จึงเป็นงานง่ายสำหรับทางเจ้าบ้านเชลซีครับผมถึงอย่างไรวันนี้ผมก็ยังเชื่อใจทางเจ้าบ้านเชลซีมากกว่าครับผมผมขอฟันธงว่าเชลซีสามารถเปิดบ้านชนะทางปอร์โต้ได้ด้วยสกอร์2-1ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์น มิวนิคคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 2:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 2 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านบาเยิร์น มิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีส แซงต์ แชร์กแมงผลคือปารีส แซงต์ แชร์กแมงสามารถบุกมาชนะได้ด้วยสกอร์2-3 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงกับทีมเยือนอย่างบาเยิร์น มิวนิคนะครับทางเจ้าบ้านปารีส แซงต์ แชร์กแมงมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านสตาร์บูผลคือชนะมาด้วยสกอร์1-4 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างบาเยิร์น มิวนิคนะครับ พวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนบาเยิร์น มิวนิคนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลิน ผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทีมเยือนบาเยิร์น มิวนิคนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 16.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าทั้ง 2 ทีมนั้นมีฟอร์มและสถิติที่ค่อนข้างดีด้วยกันทั้งคู่แต่เนื่องด้วยในนัดแรกปารีส แซงต์ แชร์กแมงสามารถบุกไปชนะถึงถิ่นบาเยิร์น มิวนิคได้วันนี้จึงเป็นงานค่อนข้างง่ายสำหรับทางปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับผมแต่ในวันนี้ผมขอฟันธงว่าทางทีมเยือนอย่างบาเยิร์น มิวนิคนั้นสามารถบุกมาชนะทางปารีส แซงต์ แชร์กแมงได้ด้วยสกอร์1-0แต่ไม่เพียงพอครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเชฟฟิลด์ เวนส์เดย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวอนซีคู่นี้แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ เวนส์เดย์นะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านสวอนซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ เวนส์เดย์ผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเชฟฟิลด์ เวนส์เดย์กับทีมเยือนอย่างสวอนซีนะครับทางเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ เวนส์เดย์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20% เสมออยู่ที่ 40% และแพ้อยู่ที่ 40% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ เวนส์เดย์นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ เวนส์เดย์นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ผลคือแพ้มาด้วยสกอร์4-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ เวนส์เดย์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างสวอนซีนะครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างสวอนซีนะครับ พวกเขาบุกไปเยือนทางด้านมิลวอลผลคือชนะมาด้วยสกอร์0-3 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างสวอนซีนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 66.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมหรือไม่ว่าจะเป็นสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีมทำให้ผมเชื่อใจว่าวันนี้สวอนซีนั้นมีดีทำให้ผมเชื่อใจว่าวันนี้สวอนซีนั้นมีดีในวันนี้ผมขอฟันธงว่าสวอนซีสามารถบุกไปชนะทางเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ได้ด้วยสกอร์0-1 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้นและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ